สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทวินัยนุชนาถ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมแล้วก็แจ้งว่าคุณตำรวจคุณตำรวจไปดูหน่อยเนี่ยคนถูก รถทับเนี่ยพุงปิ้นเลย
คุณตำรวจอยู่ที่ป้อมนายคนนี้ก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา
ตำรวจตำรวจ มีมีอะไรครับรถทับคนครับพุงปิ้นเลยที่ไหนอะตรงนู้นครับรีบไปเร็วครับ
เอาละครับคนโดนรถทับปลิ้นเลยไปเลยเร็ว
ครับตำรวจเนี่ยครับ
โอ้โหปลิ้นจริงๆด้วยแต่มันไม่ใช่รถทับเขาซ่อมรถอยู่ครับแต่ดูๆไปก็คล้ายมากมากเลยนะครับคล้ายโดนรถทับปลิ้นจริงๆด้วยไหนลองเช็คซิ
ไม่ใช่มั้ง
ทำไมจะไม่ใช่เนี่ยพุงอะปิ้นเลย
เฮ้ยดูดิ
โอ้โหลูกรูป โอ้ยนั่นขี้เล่นแล้วคุณตำรวจขี้เล่นแล้วโอ้โหเล่นพุงเขาซะนี่แหม่
ทำอะไรครับ
ซ่อมรถอยู่
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไม่มี แต่เมื่อกี้ ใครเล่นพุงผม
ไม่ได้เล่นพิสูจน์หลักฐาน
ที่พุงเนี่ยนะ
เออ
แหมพิสูจน์หลักฐานแบบนี้ก็อารมณ์ดีกันไปทั้งบางแล้วล่ะครับคุณตำรวจ
เจ้าของรถเนี่ยเขากำลังซ่อมเพลาอยู่เนี่ยเราก็เห็นคนอ้วนมากเลยอ่ะพุงก็ปิ้นอย่างที่เขาเขาแจ้งอ่ะจริง
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทวินัยนุชนาถผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.เพชรเกษมเจ้าของเรื่องอ้วนรถทับ